ตี 5คนอื่นเขาหลับ แต่ลูกสาวดิฉันต้องเตรียมตื่นมาผ่าตัด ดูท่านั่งลูกสาวด้วย เครียดเหรอลูกเหรอ ฮะอ้วนเครียดเหรอลูกเหรอ ฮะ เครียดจะผ่าตัดใช่ไหม ดูแม่ตาบวมหมด แม่หนักเลย เดี๋ยวน้องจะเตรียมผ่าตัดแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวปิดหน้าปิดตาให้แม่จ๋าเห็นไหม เดี๋ยวเขานั่งเครียดหน้าไม่ยิ้มไม่แย้มเลยลูก ไม่ยิ้มไม่แย้มเลยอ่ะฮะอ้วนเลย ตื่นมาผ่าตัดไหมลูก ทางนี้ทางนี้ ไม่ยิ้มไม่แย้มไม่ยิ้มไม่แย้มเลย ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องลูกสาวแม่ ผ่าตัดครั้งใหญ่ครั้งนี้น้องต้องผ่านไปให้ได้นะลูกนะ อดข้าวอดน้ำแต่3 ทุ่มนี่ตี 5คนอื่น อาจจะหลับ แต่ลูกสาวกำลังจะไปไล่ ลูกแม่สู้อยู่แล้วนะสู้ไหม ตาบวมเพราะว่า แพ้สบู่แน่เลยอะ รักหนูนะรีบตื่นนะ ต้องไม่เป็นไรและจะไม่เป็นอะไรนะ ลูกแม่สู้อยู่แล้ว สู้ไหมสู้ๆรีบกลับมาหาพ่อจ๋าแม่จ๋าและพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่เมตตาน้องนะ วันนี้เรื่องราวเป็น26 พฤศจิกายน 2567 โคตรทรมานอะ ขอบคุณแม่ง้อกฎชกรนิมากรที่มาเยี่ยมน้องตลอดทุกวัน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เมตตาอีกหลายๆคนว่าแม่ป๊อป พี่เชฟมิลเลอร์ ขอบคุณลุงตอง ขอบคุณนายื่นขอบคุณพี่เจี๊ยบนิชา ขอบคุณป้าย่าขอบคุณพี่วิวพี่บัง ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกๆคนที่เมตตา หนูจะรีบออกมาแล้วหนูตื่นแล้วหนูอะถ้าไม่ไหวหนูรีบ กลับมาหาแม่เข้าใจไหมสัญญาแล้วนะ สัญญาแล้วนะ โอเคไหม หิวอะลูกเหรอหิวอะตุบปากจับแจ๊บเหรอลูกเหรอ ยิ้มหวานกับแม่หน่อยลูก ขอบคุณทุกคนทุกเจ้าทุกคนที่เมตตา ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆขอบคุณทุกคนนะคะ น้องจะรีบตื่นแล้วมาหาทุกคนใหม่คืนนี้ คืนนี้น้องจะตื่นมาแล้วน้อง จะ ไปผ่าตัดไหมลูก อยากไปไหม ไหวไหมลูก ชู้ไหม ชู้ชี ชู้นะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณที่เมตตาหนูนะคะ หนูจะรีบฟื้นกลับมานะคะ โอเค สัญญาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน ทักหน้าด้วยลูก ขอบคุณค่ะทุกคน สัญญาแล้วนะคะ ค่ะ เก่งมาก สัญญาแล้วเก่งมากลูกแม่ หนูจะรีบฟื้นใช่ไหมคะ พ่อจ๋า พ่อจ๋า พ่อจ๋าเป็นกำลังใจให้น้อง เก่งๆ ขอบคุณพ่อจ๋า เก่งมากลูก ขอบคุณใคร ขอบคุณพี่เจี๊ยบ ขอบคุณลุงตอง พี่เจี๊ยบนิชา ขอบคุณทุกคน หนูจะรีบตื่น แล้วเจอกันใหม่นะคะ สัญญาไหมคะ สัญญาไหมคะ รักทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคนอีกทีลูก เอาแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เมตตาหนูแล้ว เก่งมากลูก <laughs> น้องจะรีบกลับไปหาพ่อจ๋าใช่ไหม ใช่ไหมลูกอ่อน ใช่ไหมลูก นี่ตี 4:30เรามาอาบน้ำสระผมกันแล้วเนอะ ใช่ไหมลูก ขอบคุณทุกคนนะลูกเนาะ ขอบคุณสวยๆก่อนลูก ขอบคุณทุกคนที่เมตตาน้อง น้องจะรีบตื่นนะ ใช่ไหม สัญญากันแล้วนะ ใช่ไหม รักแม่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณที่สุด เก่งมากลูก ให้ทุกคนเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตนไว้นะลูกนะ แม่รักหนูนะ รักที่สุด รีบตื่น กลับมาหา โอเค โอเคนะคะ เก่งไหมลูกน้องเก่ง